นมัสการพระคุณเจ้า กราบสวัสดีท่านอาจารย์จิตรลดา หลานๆครอบครัวแสงปัญญา แขกผู้มีเกียรติและสมาชิกวิเทศศึกษาทุกท่านนะคะ ดิฉันรู้สึกยินดีและดีใจเป็นอย่างมากที่มีโอกาส ได้ต้อนรับ ท่านอาจารย์จิตรลดาและครอบครัวสมาชิก ท่านอาจารย์ศุภชัยแสงปัญญาตลอดจนผู้เข้าร่วมงานทุกท่านในโอกาสนี้ค่ะ แม้ว่าจะเป็นการต้อนรับทักทายแบบอิเล็กทรอนิกส์แต่ก็รับรู้ถึงความรู้สึกความผูกพันและบรรยากาศอันอบอุ่นอันยินดีที่พวกเราทุกคนมาร่วมรำลึกถึงคุณูปการของท่านอาจารย์ศุภชัยแสงปัญญาในโอกาสนี้ สมาชิกทีมงานวิเทศศึกษาทุกคนกระตือรือร้นตั้งอกตั้งใจ อาสาให้ความร่วมมือกันทุกคนในการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงจิตกตเวทิตาการสำนึกในบุญคุณของท่านอาจารย์ศุภชัยแสงปัญญา ที่เป็นผู้ก่อตั้งคณะวิเทศศึกษาและวางรากฐานให้คณะวิเทศศึกษาให้สามารถเติบโต และเข้มแข็งจนถึงทุกวันนี้และท่านยังเป็นผู้ให้โอกาส ให้การเจริญเติบโตความก้าวหน้ากับบุคลากรของคณะมากมาย งานนี้จึงนับเป็นโอกาสที่น่ายินดีที่พวกเราทุกคนได้รำลึกถึงท่านอาจารย์ศุภชัยแสงปัญญา บุรุษผู้สร้างคณะวิเทศศึกษาด้วยวิสัยทัศน์และความสามารถ สมาชิกวิเทศศึกษาทุกคนจะต้องพยายามสืบทอดเจตนารมณ์และวิสัยทัศน์ของท่าน และพยายามพัฒนาคณะวิเทศศึกษาไปให้ไกลที่สุด ให้ดวงวิญญาณของท่านภาคภูมิใจกับผลงานที่ท่านได้ฝากไว้กับพวกเราค่ะ ห้องประชุมแห่งนี้จะเป็นสัญลักษณ์ในการรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่มีต่อคณะวิเทศศึกษาค่ะ ดิฉันขอขอบคุณท่านรองวิทยาเขตที่ให้เกียรติเป็นประธาน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติกับวิเทศศึกษา มาร่วมงานในครั้งนี้ ขอบคุณทีมงานสมาชิกวิเทศศึกษาทุกท่านที่ร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ และเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอถือโอกาสนี้อาราธนาพระคุณศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลพรให้ท่านอาจารย์จิตรลดาและครอบครัว อาจารย์ ทุกท่านณที่นี้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้ ประสบความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงและมีความเป็นสิริมงคลตลอดไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ค่ะ
จากวันแห่งการเริ่มต้น สู่วันสุดท้ายแห่งการจากลา คืนวันที่ผ่านพ้น คือประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้น ภารกิจการงานช่วยสร้างประสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่เคยรู้จัก กลับแปลเปลี่ยนเป็นคนสำคัญ ที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์ จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ แต่เมื่อกาลเวลาหมุนไป ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่ต้องเคลื่อนตาม แต่สิ่งที่จะยังคงอยู่ คือความทรงจำที่งดงาม ระหว่างเราชาวคณะวิเทศศึกษา คำว่าประสบความสำเร็จ จะมาพร้อมกับความภาคภูมิใจไม่ได้ หากขาดอาจารย์ศุภชัย แสงปัญญา ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง และเป็นคณบดีท่านแรกของคณะวิเทศศึกษา ท่านได้เสียสละกำลังกาย กำลังใจ ในช่วงเวลาแห่งการทำงานของท่าน สิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป ขอจารึกไว้ในดวงใจ ลา ลาแล้วลา แต่นี้ไปจากไกลลา ลา กับพื้นดินลา หลั่งน้ำตาผู้เก็บฟืน จากกัน กว่าเราจะคงคืน กลั้นใจลากำกลืนฝืนอาวรณ์ ลาเศร้าอำลา สีตรังหนึ่งยังตรึงตรา พระมหิทรา ธิเบศทะทรงสอน จดจำกว่ากายจะม้วยมอน คืนละนอนสู่ดินสิ้นอาลัย คืนละนอนสู่ดินสิ้นอาลัย